กับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง psk วันกันเด็กเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีบเล่นเอ่อวาเลนไทน์เอ้ย map Hiachi's maze ในโหมดวาเลนไทน์แบบ nightmare กัน เพราะใกล้หมดแล้วไปรีบไปกัน เดี๋ยวเขาก็หมดก่อน โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย ฮะ เอ้า ตายได้ไงอ่ะ ฮะ ตายได้ไง เปิดมาก็บั๊กเลย โอเคเข้ามาใหม่ละ หวังว่ารอบนี้ไม่บั๊กจริงด้วย โอเคด่านทำไมด่านมืดจังเลย ปกติ เดี๋ยวด่านก็เรืองแสงปกติ เดี๋ยวด่านก็มืด อันนี้ค่อยไปนะ ซึ่งในโหมด nightmare ตัวหุ่นจะเพิ่มขึ้นและมีความและมีความยากในการเล่นสูง เพราะถ้าเราเข้าใกล้ผีปุ๊บผีจะซิ่งมาหาด้วยความเร็วแสงเลย ผมไปเก็บสามกับสี่ก่อน จุดเสี่ยงมันจะเยอะขึ้นและหุ่นจะเพิ่มขึ้นมาก คงไม่โดนนะ โอเคไม่โดน พยายามอย่าไปใกล้หุ่นให้มากที่สุด เพราะถ้าเราใกล้มากเกินไปเราก็จะโดนตก คือแบบ โอ้ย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  ตกใจ กำลังรับจำสเก็ตแบบ อืม ตรงนี้มันจะเสี่ยงนิดหน่อย ลงข้างล่าง โอ้ย เจ็บ ตรงนี้จะเสี่ยงมากที่สุด พยายาม ตรงนี้พยายามอย่าถือตะเกียงกันนะ โดนคือตายอย่างเดียว โอเค จุดขึ้นไปก็ต้องระวัง ตอนลงก็ต้องระวังอีก ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ แรกวางก่อน หนึ่ง สามกับสี่เดี๋ยวอ้อมไป อันนี้อาจจะเล่นนาน อันนี้อาจจะเล่นนานหน่อยนะ เนื่องจากมันเสี่ยงเกินไป เราไม่อยากให้มันแบบ แบบขี้เกียจรีใหม่ อะไรพวกนี้ทำนองนั้นนะ โอ้โห เลือด ตอนนี้แทบไม่เหลือแล้วนะ โอเค รอด ด่านต่อไป โอ้โห ด่านอลิสแบบ ซึ่งด่านนี้การเปลี่ยนแปลงก็คือกุหลาบเพิ่มขึ้น แถมการช่วยแม่อลิสและอลิสจะวิ่งเร็วขึ้นและเราจะเก็บดอกกุหลาบนานขึ้นด้วย สเต็ปต้องเดะ เดี๋ยวผีก็มาละ ตรงนี้เข้ายาก นั่นโดนซูมเลย โอ้ พยายามอย่าตายนะ ถ้าเล่นมากับเพื่อน เพราะถ้าตายปุ๊บผีจะสเต็ปกลับด้านทันที ตรงนี้ โอ้ย เร็ว เก็บ เข้า ตรงรูนี้ขึ้นอยู่กับตะเกียงที่เราใช้ด้วยนะ ถ้าตะเกียงมันใหญ่ก็ติด เข้าไม่ค่อยได้ เข้ายาก อันนี้ไป เราไม่มีเวลามาก อันต่อไปสเต็ปต้องเดะ เดินตามหลัง ตรงนี้จะเพิ่มเข้ามาจุดหนึ่งนะ คือตรงโซฟา รอผีมา ซึ่งตรงนี้พยายามอย่าเสี่ยงนะ พยายามเก็บสักประมาณได้ดอกหนึ่งสองดอกก็พอ เสี่ยงเกิน รอ รออลิสมา เพราะเออมันจะยากมาก นี่โห แบบอลิสตัวอลิสเดินเร็วอยู่นะ ตรงนี้ก็เพิ่มเข้ามา ถ้าถ้าคุณเล่นในแมร์คุณอาจจะเจอด่านลับตรงนี้ ซึ่งจะเป็นล็อบบี้ ซึ่งภารกิจของเขาให้เขาเอ้ยให้เราเก็บหนู ยี่สิบห้า ตัวนะ แล้วตายไม่ได้ด้วยนะ ซึ่ง ซึ่งถามว่าผีเป็นยังไงก็ผีคือตัวแม่อลิส คือตัวที่มันอยู่ตรงกรงอะตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมา ซึ่งการช่วยแม่อลิสเราต้องแบบ สเต็ปต้องเดะ go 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 เร็วเร็ว อันนี้มีอาจจะโดนซูมบ้างนะ ปึ๊บ รอดไป หุย ความจริงแล้วเมื่อกี้เราควรตายนะ ทันไหมเนี่ย เข้าตรงนี้ อึ๊บ อึ๊บ ทันไหมเนี่ย โอ้โห ทัน โอ้โห มุมเสี่ยงมากๆ ตรงนี้หลบได้ อุ้ย เวียดนะเนี่ย เจ็บ อุ้ย ไม่เห็นตัวอลิส ไม่ได้เสียงเสียงเสียง โอเค เก็บได้ละ แล้วก็มาให้อลิสอีกทีหนึ่ง สองตัวนี้ชื่ออลิส อลิส ด่านต่อไปอิซาเบลล่า มาแล้ว อิซาเบลล่า ซึ่ง อิซาเบลล่าจะวิ่งเร็วขึ้นหลายร้อยเท่า อะไรต่างๆ นานาเหล่านี้จะยากขึ้นอย่างมาก ถ้าโดนซูมปุ๊บพยายามเข้าให้ลึกที่สุดเพราะอิซาเบลล่าเวอร์ชัน Nightmare มันจะสามารถเข้ามุมต่างๆได้ลึกขึ้นหลายแบบโคตรเยอะ งั้นโดนซูม จุดเกิดน่าจะเท่าเดิมถ้าจำไม่ผิด แต่ตรงกงอันตราย ผีมันเข้าลึกได้มากเลยนะ เราดูสเต็ปผีก่อน โดนซูมเข้า อึ๊บอึ๊บอ้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ยวกวกวกด้วย โอ้ยแล้วตรงห้องกุญแจแล้วก็ไม่มีใครล่อด้วยเนี่ย คือสเต็ปไม่พอดีบอกไว้เลยโดนอย่างเดียวนะ ไปยังไงดีเนี่ย โอ้ย เล้งไม่อยู่ด้วย อืม อุ้ย อุ้ย โดนซูมให้เข้าลึกๆ โอ้น่ากลัวมุมเนี้ย จันหนึ่งรอดไปได้ด้วยดี อันนี้วกไหมเนี่ย ตัวสีแดงด้วย โดนซูมเข้า เก็บกุญแจก่อน นี่แหละมุมดี เช็คมา เห็น การล่อผีก็เป็นการยื่นเวลาให้ผีมันไปเร็วขึ้นนะ นั่นไง อ้าว เปิด เข้า โอ้โห เป็นจุดที่แบบ มันไปทางนี้ก็ได้ ไป โดนซูมไม่เป็นไร มันไปทางนั้นน่ะ ตรงนี้เข้ามาได้นะ พยายามหลบตรงผมเอาไว้ วิ่งไปเลย เอาโดนสู้วูด เอ้ย หนึ่งสเตมิน่าจะหมด ขอชาร์จแป๊บนึง อาจจะใช้เวลาเล่นนานมากโดยเฉพาะด่านนี้ ด่านนี้เป็นด่านที่แบบยากเนาะ เจ็บ อุ้ยเวียดตาย ผีก็จะเดินมาทางนี้ อืม ยังไง ว่าแล้วมันต้องวกแบบนี้ เดี๋ยวมันวก เฮ้ย โห เกือบไปละ อันนี้เป็นทริค เป็นภารกิจ ซึ่งไม่รู้ทำไมเขาไม่บอกแบบขึ้นในหนังสือ แต่ที่รู้ๆมันดูดีดี เพราะเนื่องจากมันจะไม่ต้องจำเป็น เพราะมันบางคนเผื่อบางคนมันจำไม่ได้ว่าภารกิจมันต้องทำอะไรบ้าง จานสี่ อาจจะยากหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร โอ้ย ออกไปแค่ปลายเล็บ เธอก็หันแล้ว เธอก็เห็นแล้ว เวียดใต้ โอ้โห เข้ามาแบบนี้เลย ไง ต้อง ต้องเห็นสักบ้างแหละ โอเค ประตูเปิดแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้สเต็ปล่อผีกัน เห็นแล้ว เราก็อย่างแรกให้เราเข้ามาหลบตรงนี้แป๊บนึง การเก็บขาอาจจะใช้เวลานาน เพราะปลายเล็บเธอก็เห็นแล้ว เอ้ย เสี่ยงตรงเนี้ย มันจะยากตรงอีตรงเก็บขานี่แหละ เผา รอสเต็ปมุมเดิม หมูไก่ เอาขาซองมา เอาวาร์ปก่อนแล้ว เก็บได้แล้ว ชีส เผา เก็บ โอเค ถ้าเป็น normal ผมจะใช้สเต็ปที่เก็บอันนั้น อืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลืม สเต็ปมัน ลืมไปเลยว่าสเต็ปมันอันเนี้ย การเก็บขาสี่ ที่ยากมาก โอเค การเก็บขาสี่เป็นอะไรที่ยากมาก โอ้ย เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เอง แล้วก็เก็บได้เฉย พยายามเวลาเข้าเตา พยายามเราอย่าติดอะไรนะ โอเค ไปด่านวาเรียกันเลย โอ โอเค ด่านนี้ให้เรารอวาลูเรียมาก่อนก็ได้ เพราะถ้าเราไม่มั่นใจให้รอวาลูเรียมาก่อน นางมาแล้ว จุดหลบที่ดีที่สุดคือใต้ ใต้เตียงนอนน่ะนะ เนื่องจาก ใช้ step นี้ ซึ่ง step นี้ใน Nightmare มันทำได้นะ รอนาง warp ก็ดี นาง warp แล้ว ก็มาตรงนี้ รอนาง ให้นางวกผ้าม่านเดี๋ยวนางก็จะไปนู่นอีกไม่นานไม่งั้นก็ช้านี่แหละ เดี๋ยวเผื่อนางวกผ้าม่านเดี๋ยวเราก็โดนอีก โดนอะไรเหรอ โดนวาโลเรียเล่นไง ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเกิดเปล่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เกิดเดี๋ยวให้เล้งมาช่วย เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวผมจะอัดคลิปมาให้ทุกคนได้ดูกันนะ โอ้ยเรียรีบๆมาหน่อยก็เธอก็ดีนะ เธอเดินเร็วจะตาย ยิ้มมากนะ ยิ้มหน้าแป้นเธอสวยมากเลยนะ เธอยิ้มสวย มาแล้วมาแล้ว ส้นเข็บมาแต่ไกล เอามุมเดิมเลย ยิ้มสวย อันนี้วกผ้าม่าน ถ้าเราใช้สเต็ปนี้มันจะเสี่ยงนิดนึงแต่มันก็ใช้ได้นะ อันนี้นางก็จะไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางวกมา เดี๋ยวเราไปตอนที่นางเข้าไปก็ได้ นางมาแล้วเราก็ไปเลย เดี๋ยวรอนางกลับมาอีกทีเดี๋ยวรอบนี้นางน่าจะกลับมาแล้วล่ะ นางมาแล้ว เข้าไปทางนี้ ติดไหม ไม่ติด โอเคก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมค่อยไปอันนี้ก็ได้ เพราะรอบนี้ก็แบบ เออโหย เหนื่อยอะ คือแบบมันเหนื่อยแล้วอะ มันเล่นวาเลนไทน์คนเดียวอะ มันไม่ไหวหรอก คือแบบโซโล่คนเดียวอะ มันไหวแหละ แต่มันใช้เวลานานมาก แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าวาเลนไทน์แบบ Nightmare เขาไม่มีตะเกียงอะไรเลยเหรอ อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ไม่เป็นไร ไป ผมเดี๋ยวผมค่อยไปถ่ายโชว์ในคลิปรหัสหลักก็ได้ เอ้ยถ่ายถ่ายรูปตอนรหัสหลักก็ได้ ซึ่งตัวตะเกียงอ่ะจะเป็นแบบ หน้ายิ้ม เดี๋ยวผมแปะเอาไว้ในหน้าปก เธอมาจากไหนล่ะ เดี๋ยวผมแปะเอาไว้ในหน้าปกคลิปก็ได้ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะไปนอนแล้ว พรุ่งนี้ก็อบรมลูกเสือด้วย โอเคไหม วันนี้เล้งไม่ได้อยู่เล้งหาย โทรไปหลายสาย น่าจะรบกวนเขามากเกินไป โอเคไม่เป็นไรอะเนาะ วันวันนี้ก็โซโล่ไปก่อน ซึ่งถือว่าทำได้ดีมากเลยครับวันนี้หมายถึงชมตัวเองนะ เพราะเนื่องจากเอ่ม เล้งก็เก่งมากอยู่แล้ว เล้งอันนี้ยิ่งกว่าเชี่ยวชาญเลยนะ อันนี้ระดับมือโปรมาเล่น ถ้าเป็นเล้ง ซึ่งผมอาจจะใช้เวลาเล่นนานหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเอ่ม จะ ไป ถ่ายตัวเองในรหัสหลักคือรหัส พี จี ไอ underscore สองสี่นะ ซึ่งอันนั้นผมมี อันนั้นผมให้พี่โอมแบกให้ ก็เลยมี โอเค เดี๋ยวผมจะไปถ่ายมาให้นะ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆของทางช่อง psk หนึ่ง นะครับ วันนี้ทางช่อง psk หนึ่ง ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้ my god oh my god.